คุณเอม คุณเอมทำอะไรเนี่ย นี่
แต่งหน้าไงจ๊ะ
วันนี้คุณเป็นประสานงานนะจ๊ะ คุณไม่ใช่เอมิลี่รีวิวนะจ๊ะ
ถึงฉันจะไปประสานงานรายการนะจ๊ะแต่ว่าฉันก็ต้องรับแขกตลอดเวลาจ้ะฉันเป็นหน้าตาของกองถ่ายนะจ๊ะ
เหรอจ๊ะ
ฉันเลยจะต้องสวยตลอดเวลาจ้ะ
อือหือ
เธอ ฉันว่าแป้งตัวนี้ดีมากเลยจ้ะเธอแบบปกปิดริ้วรอยแผลเป็นของฉันอะจากสิวอะได้ดีมากๆแบบหน้าพี่แบบเนียนมากปกติหน้าพี่ไม่ได้ใส่แบบนี้นะจ๊ะบิวตี้ก็เห็นอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็แบบแป้งตัวเนี้ยคือดีมากแบบใช้แล้วแบบ bright มา
ไปเลยเหรอจ๊ะ
ก bright เลยจ้ะ พูดแล้วก็คิดถึงบอกว่าแป้งตัวเนี้ยมีชื่อว่า TT Matte Perfection Cover Pack นำเข้าจากเกาหลีเลยจ้า
อืม
จะบอกว่า ของเขาดีมากจริงเหมาะกับสาวเอเชียอย่างเรามากๆจ้ะมีเบอร์1แล้วก็เบอร์2นะจ๊ะก็คือสีมันจะแตกต่างกันไม่มากจ้ะอันนี้คือเบอร์2สีมันจะแบบออกแบบสำหรับเหมาะกับคนแบบผิวแบบขาวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ย
อืม
ส่วนตัวนี้ จะเป็นขาวอมชมพู
อันนี้เบอร์อะไรนะ
ขาวอมชมพูเบอร์1จ้ะสำหรับคนแบบผิวขาวอมชมพูแต่สำหรับ เอมมานี่นั้นน่ะคิดว่า ทั้งสองสีเนี้ยเหมาะกับพี่ทั้งคู่เลยจ้ะบิวตี้ฟูล่าเพราะอะไรรู้ไหมตลับมันสวยอันดับหนึ่งคือตลับดีมากตลับสวย
คุณเบิ้ลสองเลยเหรอ
เบอร์2เลยจ้ะเพราะว่าหน้าของคนเราอ่ะมันไม่ค่อยแบบเสมอกันอยู่แล้วบางทีอ่ะเอมมานี่ก็จะเอาสีเบอร์2เนี่ยมาเฉดข้างๆโหนกแก้มเบอร์ 1เอามาลงเกลี่ยหน้าทั้งหมดนะจ๊ะ
อืม หนูว่าแล้ว ว่าวันงานบิ๊กเมาน์เทนอะฉันก็ว่าทำไมเธอแบบว่า ไม่เติมหน้าเลยปกติเธอจะเป็นคนที่เติมหน้าตลอดเวลาแต่วันนั้นหน้าเธอหน้าใบมาก
เพราะว่าฉันมีตัวช่วยดีจ้ะเนี่ยพี่ใช้มาประมาณสัก2อาทิตย์แล้วล่ะเนี่ยก็เลยอยากบอกต่อแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้แบบมาใช้ตามนะจ๊ะก็คือ TT Matte Perfection Cover Pack SPF 36 PA บวกบวกบวกจ้ะเอาอยู่ทั้งวันทั้งคืนแน่นอนครั้งเดียวจบครบเอมมานี่ confirm จ้ะ
อย่างนี้
ถ้าเกิดใครสนใจนะจ๊ะสามารถติดต่อได้ที่เพจนะคะ TT พับกันน้ำปกปิดเรียบเนียน Facebook น้ำตาลเกตกมล Line ก็เกตกมล4578 เบอร์โทรศัพท์ก็คุณน้ำตาลเหมือนกันนะคะ 097-250-7772 นะคะขึ้นให้เรียบร้อยแล้วจ้ะไปติดตามได้เลยจ้ะของดีเอมมี่อยากบอกต่อ confirm จ้ะรับรองสวยแบบเอมมี่แน่นอนจ้ะออกกองทั้งวันก็ไม่มีลอกหลุดหน้า bright ตลอดเวลา
ดิฉันขอถามหน่อยคุณจะเสร็จได้หรือยังคะต้องทำงานแล้วนะคะ
เสร็จได้แล้วค่ะเสร็จได้แล้วค่ะไปพร้อมประสานงานต่อนะคะไปรับแขกก่อนนะคะวันนี้
จ้ารับแขกก่อนนะจ๊ะ
ไปค่ะทุกคน
มาจ้ะ คุณเอมทำอะไรเนี่ยทำอะไร
สับ ค่ะ แต่งหน้าไงคะซับหน้า
ซับหน้าอีกแล้วเหรอ
ซับอีกแล้วค่ะหน้ามันคือหน้ามา
คุณหน้าไปอยู่แล้วดิเอาจริง
ไม่ได้ฉันแบบจริงเหรอยังไบอีกเหรอดิฉันเพิ่งซับครั้งแรกเลยนะฉันแต่งหน้าตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วนะนี่เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะหน้าฉันยังไบอยู่อีกเหรอ
ที่จริงไม่ต้องซับแล้วมันเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะ
โหยแสดงว่าแป้งเขาดีมากเว้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะแป้งแบบดีมากจ้า